สวัสดีครับ วันนี้มาที่แอป Beauty Plus นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนท้องฟ้านะครับ เป็นท้องฟ้าแบบสดใส แล้วก็มีหลายแบบให้เลือกมากๆนะครับ แอปตัวนี้ Beauty Plus นะครับ มีทั้ง iPhone มีทั้ง Android นะครับ เดี๋ยวเปิดรูปแล้วก็เล่นดูนะครับ เปิดมานะครับ หน้าแรกมันจะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ ไล่ลงมาครับ มันจะใช้คำว่าท้องฟ้าครับ นี่เลยนี่ครับ แฟนตาซีนะครับเอ่อ Fantastic Sky นะครับ กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ ทีนี้ครับมันก็จะให้เรา try ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกรูปภาพในอัลบั้มนะครับ เลือกเลยครับ เอารูปที่เห็นท้องฟ้าแบบสวยๆนะครับ โอเคครับ ผมเอาเรื่องรูปนี้นะครับ กดถูกครับ แล้วก็รอครับ รอมันประมวลผลนะครับ อาจจะนานซะหน่อยนะครับ อันนี้อยู่ที่รูปภาพนะครับ ถ้ารูปภาพไหนมันหาหน้าไม่เจอ มันจะ มันจะเด้งออกมาหน้าเดิมนะครับ อ่ะอย่างเงี้ย มาแล้วครับเพื่อนๆ เลือกดูนะครับ มีหลายอันนะครับ ถ้าเป็นคำว่าทายคือเสียตังค์นะครับ แต่ผมชอบอันเป็นบอลลูนเนี่ย เพื่อนๆลองกดดู มาแล้วครับบอลลูนครับ น่ารักไหม น่ารักมากๆนะครับ มันก็จะมีอันอื่นนะครับ อันนี้มันเป็นการตัดแบบอัตโนมัติโดย เอ ไอ ของเขานะครับ เพื่อนๆลองเลือกอันอื่นดูอย่างไอปลาวาฬเนี่ย โคตรเท่เลยเหมือนกันนะ นี่ครับปลาวาฬอย่างเท่เลยครับ <laughs> ถ้าชอบก็กดเซฟเลยครับ แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไปดูว่าเซฟได้หรือเปล่านะครับ อ่า เรียบร้อยครับ อย่างเท่เลยนะครับ อ่า อันนี้รูปล่าสุดที่เซฟนะครับ ก็เนียนเหมือนกันนะ เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีจ้า